ในระบบ Advance System เมนู AD Data Entry ที่หน้าต่างขอเบิกเงินทดลอง การบันทึกข้อมูลที่หน้าต่างขอเบิกเงินทดลอง เป็นการบันทึกขอเบิกเงินทดลองตามจำนวนที่ต้องการใช้ เพื่อส่งรายการขอเบิกนั้นให้กับผู้มีอำนาจอนุมัติการจ่าย ตรวจสอบข้อมูลก่อน ที่จะมีการบันทึกเบิกเงินทดลองจริงนะคะ โดยผู้ที่บันทึกขอเบิกเงินทดลองนั้น จะเป็นพนักงานของบริษัทค่ะสำหรับวิธีการบันทึกข้อมูลนะคะ มีขั้นตอนดังต่อไปนี้ค่ะ ในหน้าต่างขอเบิกเงินทดลองนั้นนะคะ สามารถบันทึกข้อมูลได้ 2 วิธีด้วยกันคือ วิธีที่ 1 ใช้วิธีการคลิกที่ปุ่ม Copy เพื่อเป็นการ Copy เอกสารเดิมที่เคยบันทึกเอาไว้แล้วก่อนหน้านี้นะคะ ซึ่งสามารถ Copy ได้ทุกสถานะเอกสารเลยนะคะ วิธีที่ 2 จะเป็นวิธีการ Key in เองโดยตรงที่หน้าต่างขอเบิกเงินทดลองค่ะ ซึ่งจะยกตัวอย่างในการบันทึกข้อมูลโดยวิธีการ Key in เข้าไปเองนะคะ เริ่มจากเลขที่เอกสาร สามารถคลิกที่รูปคนวิ่ง เพื่อให้โปรแกรม running เลขที่เอกสารให้อัตโนมัติค่ะ จากนั้นนะคะ รหัสพนักงาน สามารถคลิกลูกศรลงมา เพื่อทำการเลือกรหัสพนักงานที่ทำการขอเบิกเงินทดลองนะคะ จากนั้นวันที่ครบกำหนดสามารถระบุได้เลยนะคะ ว่าต้องการระยะเวลากี่วันนะคะ และหลังจากนั้นนะคะมาดูในส่วนของวันที่เอกสาร โปรแกรมแสดงวันที่เอกสารให้อัตโนมัติค่ะ จากนั้นรายการสามารถระบุข้อมูลลงไปได้เลยนะคะ ว่ารายการขอเบิกเงินทดลองนั้น มีรายการอะไรบ้างนะคะ ซึ่งสามารถอธิบายรายการลงไปได้เลยค่ะ จากนั้นนะคะในส่วนของช่องจำนวนเงิน สามารถระบุยอดเงินที่ต้องการขอเบิกเงินทดลองได้เลยนะคะ ว่าต้องการเบิกเงินทดลองด้วยยอดเงินทั้งหมดเท่าไหร่นะคะ และหลังจากนั้นโปรแกรมก็จะแสดงยอดรวมให้อัตโนมัติค่ะ และนอกจากนี้นะคะในส่วนของรายการที่ขอเบิกเงินทดลองไปนะคะ หากต้องการอธิบายรายการเพิ่มเติมนะคะ ยกตัวอย่างเช่น ขอเบิกค่าเดินทางไปต่างจังหวัดจ็อบคุณดุสิตนะคะ หากต้องการอธิบายรายละเอียดเพิ่มเติม สามารถคลิกที่รูปแว่นขยาย หรือกดที่ปุ่ม F11 ค่ะ โปรแกรมจะลิงก์เข้าสู่หน้าต่างรายละเอียดการเบิกเงินนะคะ ก็ใส่ชี้แจงลงไปได้เลยว่ามีรายละเอียดหรือขั้นตอนอะไรบ้างนะคะ ที่จำเป็นที่จะต้องขอเบิกด้วยยอดเงินนี้นะคะ อาจจะใส่ข้อมูลที่ description นี้ลงไปได้เลยค่ะ และนอกจากนี้ยังมีที่แท็บ description นะคะ ซึ่งแท็บ description นี้ก็จะเป็นหมายเหตุรวมนะคะ ซึ่งจะแสดงในส่วนของท้ายฟอร์ม ซึ่งจะอยู่ด้านล่างนะคะ เมื่อทำการปริ้นแบบฟอร์ม ก็จะแสดงหมายเหตุหรือ description ตรงนี้ให้อัตโนมัติค่ะ และหลังจากที่บันทึกข้อมูลเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะคะ สามารถคลิกที่ปุ่ม Save เพื่อบันทึกข้อมูลได้เลยค่ะ และนี่ก็จะเป็นตัวอย่างวิธีการบันทึกข้อมูลที่หน้าต่างขอเบิกเงินทดลองค่ะ